ครับ สวัสดีครับ นี่ลูกฝรั่งนะ อายุ 3 ขวบเท่าภูพิงค์เลย เอาแม่ แม่
תסתכל לאמא,
โอเค ฮัลโหล
חיבוק, זה חיבוק, איתן, זה חיבוק.
אלון, תצלם גם, כי זה לא מצלם לי מהר.
อายุเท่ากันนะครับ อายุ 3 ขวบ ลูกฝรั่งนะครับ ดู 3 ขวบ ช้างกับ
איתן, תן לו
คนเรานะฮะ
חיבוק, תן לו, תן לו.
Smile, smile.
חיבוקי.
ให้น้อง ให้น้อง
Give him, Ethan, he wants to hug you.
พิงนั่งดินะ บุงา บุงา บุงานี่ไม่ชอบช้างเด็กนะ
איתן.
אוקיי, stand, stand up.
Stand, stand, stand. Elephant hug you. กอดดิ กอดดิ Come on, come on. ให้ช้างกอดหน่อย กอด กอดพี่ กอด กอดน้องก่อน เอากอด กอด รุ่นเดียวกัน Come on, hello.
אתה רוצה בכל זאת? תראה.
Kissing, kissing. จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน พิง จุ๊บ จุ๊บน้องก่อน จุ๊บ จุ๊บ บุงา ไล่บุงาหน่อยเหรอ ตัวนี้มันไม่ค่อยชอบพิงเท่าไหร่
איתן, אתה מהמם.
เออ กอดดิ พิง กอด กอดน้องก่อน กอดพี่ก่อน ไม่ใช่พี่ โอเค Come on, kissing.
עכשיו נשיקה.
Kiss, kiss, kiss.
איתמר רוצה, בוא, בוא.
โอ้ kiss, kiss. One more, one more, kiss, kiss.
תישאר שם.
בוא מהר אבל, כי הפיל
จุ๊บนะ จุ๊บ จุ๊บ One more.
איתמר
Kissing, kissing.
הפיל רוצה לתת לך נשיקה.
איתמר בא לחיבוק.
אוקיי, אז שיבוא.
ไปละ โอเค บายบายบน บายบายบนสูง บายบาย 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 เอามาแล้ว มาแล้ว บายบาย บายบายบน บายบาย บายบายก่อน บายบาย โอ้โห จะจูบอย่างเดียว
Wait a sec.
โอเค โอเค Come on.
אתה צריך לעמוד. איתמר,
กลัวมาก โอ้ กลัวครับ กลัว
איתמר, ראית שאיתן עשה את זה.